สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู กล้า ต้นแดงนะคะ ที่ เมล็ดพันธุ์นี้ ช่องคุณกิตินัยสารพีได้ส่งมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขางอกขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะสามวันเขางอกกงขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ ต้นเขาโตแบบนี้แล้วนะคะ สามารถที่จะย้ายลงถุงได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ ใช่ต้นเทียนหรือเปล่าคะน้าเล็กเนี่ย ไม่แน่ใจซะแล้ว มีต้นแปลกมาก็ปล่อยไว้ก่อน ถ้าไม่ใช่ต้นกระถินก็แล้วไปนะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้เพาะไว้ในกระมังนะคะ ก็เป็นอันว่าขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมนี้คือถุงดินที่บ้านไร่วังพยอมได้กรอกไว้เมื่อเช้านี้นะคะรดน้ำไว้ชุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะ เอาลงถุง เพื่อเป็นต้นกล้าในตอนต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เครื่องมือของเรานี่คือตะเกียบนะคะ ตะเกียบที่กินแล้วทิ้งเลยนะคะ เราก็จะเก็บมาไว้ล้างเก็บไว้นะคะ เพื่อใช้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการชำต้นไม้ หรือว่าเพาะต้นไม้ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะใช้ได้มีประโยชน์นะคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ นี่คือต้น กล้าของเขานะคะ รากเขาจะยังไม่มีรากฝอยนะคะ จะมีรากแก้วอันเดียวนะคะ ก็จะยาวแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงถุงก่อนนะคะ เราก็จะเอาต้นกล้านี้ลงถุงแบบนี้นะคะ ใช้ไม้นี้จิ้มนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ รากเขาจะไม่มีราก รากฝอยนะคะ เราก็จะเอารากของเขาแหย่ลงไปในรูที่เราจิ้มลงไปนี่นะคะ เราก็จะกลบแบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เมื่อเราจิ้มแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็คือจะใส่ต้นกล้าหนึ่งต้นต่อหนึ่งถุงนะคะ เพื่อ รอการเจริญเติบโตแล้วก็ เอาไปปลูกในสวนไม้ป่าของบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะต้องรีบทำให้เสร็จนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวรากแก้วเขาจะยาวเกินถุงนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ